สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่หนูครับ ไล่หนูยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับ โดยนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ่านครับ ถ่านไฟฉายเล็กๆเนี่ยครับ ก้อนเล็กๆเนี่ยครับ สามารถไล่หนูได้นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้ถ่านไฟฉายนี่แหละครับ 2 ก้อนนะครับ ในการไล่หนูครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่หนูด้วยถ่านไฟฉายกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่หนูในวันนี้ครับ ก็จะมีถ่านนะครับ ถ่าน 2 ก้อนนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝรั่งครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้ฝรั่งนะครับ ในการไล่หนูด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ 3 ครับ ขวดน้ำพลาสติกครับ หรือว่าขวดน้ำเปล่าๆเนี่ยครับ ที่เราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่หนูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ่านเนี่ยครับ เราใช้ค้อนนะครับ ทุบเลยครับ อีกก้อนหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ทุบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ในถ่านก็จะเป็นมีตะกั่วด้วยนะครับ มีสารตะกั่วชนิดหนึ่งครับ หนูจะไม่ชอบกินนะครับ เวลาหนูรับประทานไปเยอะๆครับ อาจทำให้หนูตายหรือว่าหนูหนีไปอย่างสิ้นเชิงได้นะครับ ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มานี่ครับ ตัดนะครับ เราตัดเอาแค่ปลายตูดมันนะครับ วันนี้จะใช้ 3 ขวดนะครับ ขวดน้ำครับ นี่ครับ เราใช้แค่อย่างนี้ครับ ส่วนฝรั่งนะครับ เราก็จะผ่านะครับ นี่ครับ เราผ่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็นำมาใส่ภาชนะของเรานะครับ อีกอันหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็นำไปวางที่หนูชอบออกมาหากิน ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็นำมาวางนี่ครับ ตรงที่อับๆ ตรงที่มืดๆทึบๆนะครับ เวลาหนูเดินผ่านนะครับ มันจะเห็นนะครับ มันเห็นแล้วมันเข้ามากินเลยนะครับ ถ้ามันกินเยอะๆมันอาจถึงตายได้นะครับ เพราะว่าในถ่านเนี่ยครับจะมีสารตะกั่วชนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันกินน้อยมันก็ จะไปกัด กระเพาะหรือลำไส้มันได้นะครับ แล้วมันก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อีกที่หนึ่งเราก็วางนี่ครับ ตามรูตามอะไรเนี่ยครับ เวลามันเห็นมันเดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามากินเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนตรงนี้ครับ เราก็วางเลยครับคุณผู้ชมครับ เวลามันเห็นหรือว่ามันเดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามากินเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการไล่หนูวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการไล่หนูด้วยถ่านในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ